สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเฉลยข้อสอบข้อนี้กันนะครับ ฟังก์ชัน1ต่อ1และเงื่อนไขผลรวมเท่ากับผลคูณ ในโจทย์ข้อนี้นะครับเขากำหนดว่าให้ n เป็นจำนวนเต็มบวก ก็คือ 1 2 3 4 5 ตามนี้เลยนะครับ แล้วกำหนดให้ฟังก์ชัน f ที่ส่งจากโดเมน ที่เป็นจำนวนเต็มบวก 1 จนถึง n ไปยัง range นะครับที่เป็นจำนวนเต็มเช่นเดียวกัน เต็มบวกเช่นเดียวกัน 1 จนถึง n นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 และทั่วถึงนะครับ นั่นก็แสดงว่าถ้าเกิดเราพิจารณาของในโดเมน และของใน range นะครับ เราก็จะได้ว่า ทั้ง 2 ค่านี้จะถูกจับแบบ 1 ต่อ 1 และทั่วถึงพอดีก็คือจับครบทุกตัวนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น เราจะลองจับแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสมบัติของฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 และทั่วถึงนะครับ จากโดเมนและ range ที่เป็นเซตจำกัดนะครับ ที่เท่ากันด้วยนะครับ โดยมีเงื่อนไขเพิ่มเติมก็คือ เราจะพบว่าถ้านำค่าที่อยู่ใน range ของฟังก์ชัน f มาบวกกัน จะต้องเท่ากับผลคูณของการนำค่าแต่ละค่าในฟังก์ชันนะครับ มาคูณกันนะครับ แล้วโจทย์ถามว่าค่าที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ของผลต่างของ f1 ลบด้วย fn เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ โอเค เราก็จะเริ่มพิจารณาจากตัวฟังก์ชันก่อนนะครับว่าฟังก์ชันที่เขากำหนดมาให้เนี่ย มันน่าจะแทนด้วยตัว n ที่เป็นเลขอะไรได้บ้าง ที่สอดคล้องกับเงื่อนไขผลบวกเท่ากับผลคูณตรงนี้นะครับ เรามาลองทดลองแทนกันเนาะนะครับ กรณีที่ 1 ถ้า n เท่ากับ 2 เราก็จะได้ว่าผลบวกก็คือ 1 บวก 2 เท่ากับ 3 แต่ผลคูณก็คือ 1 คูณ 2 เท่ากับ 2 อันนี้ก็คือตัว n ตัวนี้ก็คือใช้ไม่ได้นะครับ เราจะลองแทนเพิ่มเติมนะครับ n เท่ากับ 3 เราก็จะได้ว่า 1 บวก 2 บวก 3 เท่ากับ 6 และ 1 คูณ 2 คูณ 3 เท่ากับ 6 ก็แสดงว่าตัว n ตัวนี้นั้นสอดคล้องกับเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดให้ ดังนั้นถ้าเกิดเราพิจารณา ฟังก์ชันที่โดเมนมี 1 2 3 และ range ที่มี 1 2 3 เป็นสมาชิกเช่นเดียวกัน การจับคู่ที่จะทำให้ได้ f ที่ 1 ลบกับ f ที่ n มากที่สุด ก็ควรจะต้องเป็นการที่ f ที่ 1 ส่งไปที่จำนวนที่มากที่สุด และ f ที่ n ก็คือ f ที่ 3 นั่นเองส่งไปที่จำนวนที่น้อยที่สุด ส่วนตัวอื่นส่วน 2 ก็ส่งไปหากัน ก็จะได้ว่า f ที่จับคู่แบบนี้เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1และทั่วถึงที่สอดคล้องเงื่อนไขผลรวมเท่ากับผลคูณ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า f1 เท่ากับ 3 และ f3 เท่ากับ 1 ผลลัพธ์ก็จะเป็น 2 นั่นเองนะครับ ก็เลยตอบข้อ 1 โอเค สวัสดีครับ